ภูมิใจเสนอ การ์ตูนแอนิเมชัน แนะนำกระบวนการปฏิบัติงาน นโยบายคุณภาพ เสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมต่อลูกค้า รักษาเวลาส่งมอบตามนัดหมายกับลูกค้าเสมอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มบริษัท BCF ของเรา เราประกอบกิจการเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เหล็ก และเฟอร์นิเจอร์ไม้ ภายใต้เครื่องหมายการค้าชัวร์และพรีลูด ซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับในเรื่องของมาตรฐานและราคา ด้วยประสบการณ์มากกว่า 40 ปี สำหรับเฟอร์นิเจอร์ไม้ เราใช้วัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิตได้แก่ ไม้ PD Particle Board และไม้ MDF มีสีขาว สีดำ สีเขียว สีเทา สีส้ม สีเชอรี่ สีบีช และสีโอ๊ก เป็นต้นค่ะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์เหล็ก เราใช้วัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิตได้แก่ เหล็กแผ่นรีดเย็น เรามีกระบวนการตรวจสอบตามมาตรฐานอย่างเข้มข้น ทั้งการรับเข้าวัตถุดิบ ขั้นตอนการผลิต และสินค้าสำเร็จรูป จึงทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าของเราได้มาตรฐาน ต่อไปคือกระบวนการผลิตเฟอร์นิเจอร์ ในขั้นตอนแรกคือการตัดไม้เพื่อให้ได้ขนาดตามที่กำหนด ขั้นตอนต่อไปคือการปิดขอบไม้ด้วยขอบเอจให้ตรงตามสีและขนาดที่กำหนดไว้ และต่อด้วยการเจาะไม้ เราใช้เครื่องมือเจาะที่มีเทคโนโลยีอันทันสมัย จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการเก็บรายละเอียดด้วยการแต่งสีเพื่อความเรียบร้อยและสวยงาม เมื่อผลิตชิ้นงานได้ครบถ้วน จึงบรรจุลงกล่องในขั้นตอนการแพ็คกิ้ง ขั้นตอนต่อไปคือการจัดเก็บเข้าคลัง เรามีมาตรฐานการจัดเก็บสินค้าที่ดี เพื่อรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ก่อนส่งมอบ เรามีระบบการจัดส่งที่รวดเร็วและมีคุณภาพ เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้ถึงมือลูกค้าตามนัดหมาย และนี่คือมาตรฐานการปฏิบัติงานในบริษัทของเรา ที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า จะได้รับสินค้าที่ดี มีคุณภาพ และส่งมอบตรงเวลาเสมอ
Yo, Skrill, drop it hard.